สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Witchuda Channel นะคะ วันนี้ดาวจะพาเพื่อนๆมาดูไอเดียการต่อเติมด้านหลังครัวค่ะ อันนี้เป็นบ้านพี่ชายนะคะ เนื่องจากว่าบ้านพี่ชายด้านหลังนี้จะเป็น บริเวณโล่งนะคะ ตั้งแต่เริ่มเดิมทีเลยก็คือนี่บริเวณหลังครัวนะคะ แล้วก็มีหลังคาที่ยื่นออกมาตรงนี้เป็นแบบที่โล่งๆ ทีนี้พอมันเป็นที่โล่งปุ๊บฝนมามันทำให้สาดค่ะเราก็เลยหาไอเดียว่าเราจะทำยังไงกับห้องด้านหลังนี้ ก็เลยเป็นที่มาของห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ โดยเราทำกำแพงด้านหลังนะคะ เป็นลักษณะของการก่ออิฐบล็อกนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างก่ออิฐบล็อก ส่วนบนเราก็ใช้อิฐบล็อกที่มีช่องลมนะคะ ก็เลือกช่องลมแล้วแต่ค่ะมีหลายลายมาก อันนี้ที่เราเลือกเป็นช่องลมที่มีลายเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ความหนาก็โอเคเลยค่ะ ดูแล้วรัศมีของฝนที่มาก็ไม่สาดนะคะ ส่วนข้างบนเราก็ทำเป็น ระแนงนะคะ อันนี้ อยากจะโชว์ว่าเราทำคนเดียวนะคะ พี่ชายทำคนเดียวเลย ซึ่งไม่เคย ทำงาน ปูนมาก่อนนะคะ และไม่เคยทำงานก่อสร้างด้วย ไม่เคยทำปูน ไม่เคยฉาบนะคะ แต่ว่าศึกษาแล้วก็ทำจาก YouTube จะเห็นถ้าซูมใกล้ๆก็จะเห็นความเป็นคลื่นสักเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ถือว่า งานครั้งแรกก็โอเคนะคะสำหรับ ฝีมือคนเดียวนะคะทำไปเรื่อยๆวันว่างค่ะ แล้วด้านบนนะคะก็จะเป็นระแนง อันนี้ก็เราทำเองเหมือนกันนะคะ ฝีมือคนเดียวเลยทำระแนงกับเหล็กนะคะ ด้านหลังอันนี้คือส่วนหลังนะคะ ค่ะนี่คือส่วนด้านข้างค่ะ ด้านข้างเราก็ก่อเป็นกำแพงครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนด้านบนเราก็กะว่าจะใช้ระแนง จะใช้เป็นลวดตะข่ายเหล็กนะคะ ไว้ข้างบนเพื่อให้ลมให้โล่งโปร่งสบายนะคะ ห้องนี้ก็กะว่า เผื่อเอาไว้ทำครัวนอกแล้วก็ อาจจะมีการปิ้งย่างที่ใช้เตาถ่านก็จะได้ระบายแล้วก็ โล่งดีนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็ก่อเป็นกำแพงครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เว้นไว้ทำประตูนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตะข่ายนะคะ ตะข่าย ให้โล่งโปร่งสบายในส่วนหลังครัวตรงนี้ค่ะ ดูฝีมือการปูพื้นของเราค่ะ นี่ไอเดีย เราไม่เคยทำงานปูนมาก่อนนะคะ แล้วเราก็ไม่เคย ปูกระเบื้องมาก่อนด้วยนะคะ แต่เราอยากลองของค่ะ <laughs> แล้วก็ไปศึกษาดูใน YouTube อีกนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เลือกกระเบื้องมานะคะ ราคาก็กล่องละไม่แพงค่ะ เอาแบบที่ถูกๆ เพราะว่าเราเล่นกันเองเนาะ มาเลยค่ะ ฝีมือเป็นยังไงคะเพื่อนๆ ลองติชมกันหน่อยนะคะ นี่เลยเราเล่นงานปูนกันเอง เริ่มแรกเลยก็ทำยังไงคะคุณลุง คุณลุงพี่คะ
ต้องจับระดับหาระดับก่อน
จับระดับ อ่าจับระดับก่อนนะคะ
หาระดับปรับพื้นให้เรียบเท่ากัน
พื้นเรียบเท่ากัน เสร็จแล้ว เราก็
แล้วก็ตีตีตีเส้น
ตีเส้น
ตีเส้นเอ็นเป็นเป็นเป็นแนว
เส้นเอ็นเป็นแนวนี่นะคะดีดเส้นเอ็นให้ดูหน่อยค่ะ
อืม
ดุ้งดุ้ง
เนี่ย
นี่นะคะ
แล้วก็ใส่ปูนแล้วก็ใส่กระเบื้องให้มันได้ระดับแนวเชือก
ใส่ปูนแล้วใส่กระเบื้องให้ได้ระดับตามแนวเส้นเลย
อืม
นี่ก็ปูมาได้แล้วนะคะ ประมาณหกแถว เป็นยังไงคะฝีมือการปูแบบดูแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เราก็จะทำปูไปเรื่อยๆนะคะ จบแล้วก็จะยาแนวค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสำเร็จนะคะ เพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงฝีมือการต่อครัวนะคะกำแพงครัวแล้วก็ระแนงระแนงนี้ก็ทำกันเองนะจ๊ะ ไม้มาแล้วเราก็ อ่าโครงเหล็กตอกฝีมือก็ใช้ได้เลยนะคะเนี่ยใครเป็นไอเดียนะคะกำแพงด้านหลังโล่งโปร่งสบาย ปิ้งย่างอาหารก็โล่งดีนะคะเนี่ย